สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีตอนสายๆมากๆแล้วนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วสิบ โมงกว่าแล้วนะครับสิบนาฬิกากว่าแล้วน่าจะลงได้ก็น่าจะแบบ ใกล้ๆเที่ยงวัน ครับผมทักทายกัน ทุกท่านทุกคนนะครับอากาศร้อนมากๆเลยนะครับร้อนจริงๆนะร้อนจริงๆ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม พยายาม ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำบ่อยๆครับบ่อยๆไม่ใช่เยอะๆนะบ่อยๆบ่อยๆค่อยๆกันไปก็ บรรเทาเบาบางไปได้อยู่ ครับ ผมเองแอดมินเองก็อยู่โน่นเลยหลังบ้านนะครับตามร่มไม้ชายคานะครับข้างในบ้านไม่ไหวครับ คันจะ ใช้แอร์ก็ไม่ไหวครับก็เปลืองไฟอีก นะ ว่ากันไปเนาะวันนี้นะครับผมเดี๋ยว เอาขุนแผนมาให้ชมนะครับขุนแผนองค์นี้นะครับอยู่ เก็บมานานแล้วครับน่าจะไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปีอ่ะ น่าจะประมาณนั้นเลยแหละนะครับ ผมเคยเอาไปเสวนานะเอาไป ให้ครูอาจารย์ทางบ้านค่ายนะ เขาก็ตีเป็นหนึ่งห้านั่นแหละครับผมก็ตีเป็นหนึ่งห้าเพราะหนึ่งห้าเขาก็ มันเป็นห่วงเวลาว่ามันมีพิมพ์หลากหลายพิมพ์มากๆครับ แต่ว่าบางทีเขาก็จะมี มีการนำออกมาให้บูชา หนึ่งห้าเนี่ยก็คือว่าเอามาให้บูชานะมา ให้ญาติโยมได้ เช่าได้บูชากัน เพราะฉะนั้นปลุกเสกก็ต้องสองไตรมาสก็ย้อนลงไปอีกนะครับถอยหลังลงไปอีกถ้าเป็นหนึ่งหกมาถึงหนึ่งหกมีบันทึกว่าหนึ่งหกนะ หนึ่งหกก็ต้องย้อนกลับไป ปลุกเสกสร้างกันก่อนลงไปอีกนะครับ ก็อยู่ในห่วงวาระเนาะพศนี้ถึงพศนี้อะไรประมาณนี้ นะครับ มีบางบางรุ่นที่เขาบอกว่าหลุด หลุดไปนะหลุดไปจนถึงแต่ไม่ได้ปลุกเสกนะไม่ได้ปลุกเสกมันหลุดหลุดไปถึง ปีปีหนึ่งเจ็ดนะครับปีหนึ่งเจ็ดต้นปีอ่ะมันมีอยู่เนาะ ครับเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละในบันทึกใน คำบอกกล่าวของผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ไปประมาณนั้นแต่ตัวพิมพ์เนี่ยมันไม่มีใครฟันธงได้ ว่าสร้างปีไหนแน่ๆนะครับอันนั้นแหละ นะครับก็มีแต่ช่วง บันทึกบางพิมพ์เท่านั้นนะครับบางพิมพ์มันก็จะบอก บอกยาวๆว่าพระผงหลวงปู่ทิมขุนแผนสร้างเท่านั้นเท่านี้แต่ไม่ได้เจาะพิมพ์ไงครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์มันก็เลยต้องใช้จินตนาการใช้วิธีการดูครับผมว่ามันใช่ไหมทันไหม ก็ดูหลายๆวาระดูหลายๆเนื้อดูหลายๆอย่างมารวบรวมกันมานะครับ ก็จะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกโอ้โหหลวงปู่ทิมไม่ไหวไปยากเล่นยากอะไรอย่างนี้ จริงๆถ้าจับทางได้มันก็ได้อยู่นะครับผม เอาละเอาละผมเอามาให้ดูเพื่อที่จะเผื่อมันจะผ่านหูผ่านตาเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ อ่าเผื่อจะผ่านหูผ่านตาผมก็เอามาให้ ชมกันนะครับเอาองค์เดียวนี่แหละวันนี้เดี๋ยวเย็นๆอากาศมันร้อนมากต้องเย็นๆก็เดี๋ยวคุยเรื่องเหรียญกันต่อครับ นี่เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผมก็จับไปเลี่ยมเพราะกลัวมันจะชำรุดนะครับ กลัวมดกลัวแมงเขาไปเจาะนะผมก็เลี่ยมไว้เลี่ยมเงินครับเลี่ยมเงิน เป็นเงินแท้ นะเก้าสิบเก้าเลยนะครับผม เงินแท้เนี่ยถ้าผ่านกาลเวลาเขาก็จะกลับคล้ำดำแบบนี้นะครับผม เนี่ยเขาจะกลับสีผิวดำแบบนี้นะครับขัด ขัดเขาก็จะขาววาวออกสวย นะครับ พอทิ้งผ่านกาลเวลามาเขาก็จะดำกลับดำเหมือนเดิมอันนี้คือเงินแท้นะครับมันจะมีเงินประเภทหนึ่งที่เขาไปขัดขัดขาวครับเงินขัดขาวตอนนั้นเขาจะขาว ยาวๆนะครับก็จะเป็นแบบนั้น นี่ผมก็เลี่ยมไว้ ใส่คอลเลกชันว่าอิสริโกนะครับด้วยความเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่ท่านนะครับอิสริโก ครับ นี่นะรูปทรงทั่วไปก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่สวยงามมากนะครับคมชัดมาก ครับดูแล้วเป็นบล็อกโลหะแน่นอนนะครับบล็อกโลหะแน่นอนไม่ใช่บล็อกหินมีดโกนไม่ใช่บล็อกไม้มงคล นะครับแล้วก็โรยพลอยเพราะฉะนั้นถ้าดึงเข้ามาโรยพลอย กับมงคลหลวงปู่ทิมนี่มันก็มีโอกาสลึกลงไปได้ นะครับนะลึกลงไปได้ในการสร้างในสองพันห้าร้อยแปดได้เลยนะสองพันห้าร้อยแปดได้เลยจนมาถึงหนึ่งห้านี่แหละ ครับ ถ้าเป็นยุคพลอยอย่างนี้นะครับเพราะหนึ่งห้ามันก็จะมีพลอยติดด้านหน้าก็เยอะอยู่เนาะกับเกศาท่าน เนื้อเขา เนื้อจะออกมาเป็นเนื้อ มันไม่ออกไปทางว่านนะ ไม่ออกไปทางว่าน เถาวัลย์หลง ว่านดอกทอง ปูนกินหมาก สบู่เลือดนะครับหรือไพลดำอะไรประมาณนั้นเขาจะไม่ออกไปทางนั้นนะ เอ๊ะแต่ผมก็ไม่ได้พิสูจน์ พิสูจน์ว่าเขาติดแม่เหล็กไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันจะได้ไหมล่ะมันมีเงินโอ้เงินไม่ดูดเนาะ ไม่ไม่น่าดูแม่เหล็กนะครับนี่ มันจะไม่ใช่พวกเนื้อพวกว่านพวกนั้นนะครับมันจะออกไปโทนดินดินมันก็จะไปสัมพันธ์กัน ด้วยแหละกับพลอยนะครับ เป็นเนื้อดินเนื้ออาจจะมีเป็นว่านว่านว่านบดละเอียดนะครับเป็นว่านยานะครับ ที่บดละเอียดแล้วเนาะเข้าไปคลุกกับมวลสารที่เป็นดิน แล้วก็มีพายแน่นอนนะครับเพราะดูเดี๋ยวจะให้ส่องดูนะครับพายแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูอักขระเลขยันด้วยนะครับหนึ่งห้ากับอันนี้มันเป็นแบบไหน อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนครับผม วันนี้เอามาให้ดูเอามาตามหาเพื่อนๆเขา นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับหน้าตาครับ องค์ล่ำนะครับองค์ล่ำ ได้อีกไหม อ่ะ องค์จะล่ำล่ำครับองค์จะล่ำล่ำ ซุ้มกนก ก็เป็นกนกเดียวครับ ดูมิติสูงไม่เท่าไหร่นักก็มีรอยยุบรอยย่น นี่ครับซุ้มสวยถือว่าสวยคมนะครับอายุพระลักษณะภาพป่านนี้แล้ว นี่ดอกบัวกุมาร นั่ง ครับ มีกุมารตัวนี้จะคนละอย่างกับหนึ่งห้าอยู่นะ เพราะหนึ่งห้าเขาจะมีนั่งส้นนะครับ ดูใบดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้ว นิ้วหนาๆนะ ดูพลอยครับ ลดแสงลงอีกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวลดแสงอีกหน่อยครับเพื่อจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติเนาะครับ นี่ดูไปก่อนดูไปก่อน เป็นเนื้อดินนำนะครับเนื้อดินนำแล้วก็มีมวลสาร ที่อาจจะเป็นพวกยาพวกว่านบด ละเอียดผสมด้วยผงวิเศษผงอะไรต่างๆมีวรรณะออกไปโทนน้ำตาลครับ โทนขาวโทนน้ำตาลนั่นแหละครับอันนี้มีพลอยอยู่หน้าอก พลอยก็จะเป็นพลอยออกอันนี้จะเป็นสีออกส้มๆออกดำๆออก เขียวๆครับ เม็ดใหญ่มากครับ ซุ้มตัวนี้มีเส้นบังคับพิมพ์ขึ้นไปหน่อยครับ นี่ครับที่ว่ามีพลายครับมีพลายแน่นอนครับเขาจะดันมาแบบนี้ แล้วคาบธรรมชาติมากๆครับ ลงกล้องสักหน่อย มีผงพุทธคุณนะครับเพราะเขามีขาวสกิดเห็นขาว เอ่อมาได้มาอยู่แค่ ของ อ่า พี่ ได้มาของพี่อะไรนะเดี๋ยวนึกก่อน พี่ ประเสริฐนะครับเป็น เป็นคู่เขยเป็นคู่เขยนะครับทางพนัสนิคม เขาแบ่งปันมานะครับนานมากๆครับนานดูนี่นี่พออีกองค์หนึ่ง นะครับ มีแช่น้ำมันพระเจ้าตากด้วยนะครับมี เมื่อเมื่อก่อนนานตอนแรกๆเนี่ยมันจะมีความ ความฉ่ำ มากกว่านี้อยู่นะเท่าที่ เท่าที่จำรูปลักษณ์ได้เท่าที่ส่องนานมาแล้วเนี่ย แต่แต่อยู่ตรงนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่สมัยอยู่ป่าอยู่นะครับ เป็นครูป่าครูดอยครูภูเขาอยู่ทีนี้ย้ายเข้ามาก็ ตั้งแต่ปีสี่สองเนาะ ครับผม นี่ครับ มันมีคราบ อ่า มันเป็นคราบ น้ำมันทาบล็อกก็เป็นได้แล้วก็แช่จุ่มน้ำมันก็เป็นได้แต่เนื้อข้างในเขาจะมีเป็นเนื้อผสมแน่นอนครับเพราะ มันมีบางส่วนที่แลเห็นเป็นขาวๆนี่ครับอย่างนี้นะ อยู่ขอบข้างเนี่ย ขาวๆด้วยนะครับมันแสดงว่าผงพุทธคุณก็ต้องมีผงพายก็ต้องมี ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ยุคเขาจะเป็นแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะเอาจำไว้ครับผม ท่านจะไปเห็นที่ไหนดูองค์ล่ำมีพลังมากครับผม อ่ะมาดูอักขระเลขยันต์อักขระเลขยันต์นี้ก็ปรากฏอยู่เห็นในหลายๆวาระเหมือนกันนะครับผม สำหรับอักขระเลขยันต์นะ อันนี้ผมคงไม่เอาออกแล้วหลังจากกรอบก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับเพื่อเพื่อเก็บเนื้อพระไว้ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับพระองค์นี้นะ อาราธนาไว้เก็บไว้ อย่างดีเลยเดิมๆเลยนะครับผมก็ใส่ในซีล ในซองอันนี้ในในซองนี้ครับในซองซองกำมะหยี่ นี่ครับผมก็เก็บไว้ในซองกำมะหยี่นี่เลย เนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยซองกำมะหยี่ก็ใส่ไว้ในนี้เลยครับ เก็บไว้ อย่างเงี้ยในซองกำมะหยี่ผมก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับเป็นซองกำมะหยี่ ครับอันนี้ให้เขาทำให้พิเศษครับ รักษาไว้ครับอ่ะมาดูกันต่อ นี่ครับอักขระเลขยันต์ เป็นยันลักษณะยันหนาหนาเส้นใหญ่ๆหน่อยนะแต่ว่าคม แต่ว่าคม ชัด นี่ขนาด อองค์ใหญ่องค์เขาใหญ่นะครับองค์เขาใหญ่ดูแล้วน่าจะ องค์ใหญ่ครับอย่างนี้อันนี้เทียบเทียบกับขุนแผนขุนแผนหนังช้าง เทียบกับขุนแผนหนังช้างเขาก็ น่าจะใหญ่กว่าด้วยแหละครับเดี๋ยวดูดูนะ เทียบกับขุนแผนหนังช้างครับ เห็นไหม นี่ครับ น่าจะเป็นไซส์น่าจะเกือบใหญ่สุดนะครับถ้าเป็นขุนแผนหนึ่งห้าถ้าเทียบ เทียบเทียบไซส์นะครับ คลิปเก่าๆผมก็ลงไว้อยู่นะครับขนาดของพิมพ์ขุนแผนครับที่รวบรวมมาไว้ครับ เป็นเรื่องอัศจรรย์พันลึกนะครับพระมงคลหลวงปู่อันนี้ดูไซส์นะครับดูไซส์ดูไซส์ อ่ะต่อต่อต่อ นี่ดูอักขระเลขยันต์หนาๆครับนี่ครับ เห็นขอบตัวนี้นะครับขอบที่เขาหลุดล่อนออกมาให้เห็นนี่ นี่ครับที่ว่าเป็นเนื้อขาว นี่ครับ เกล็ดขาวเนาะ วัดละหารไร่เนี่ยตัวหนังสือแบบเนี้ยคุ้นคุ้นที่ไหนหรือเปล่า นี่นะ นี่ครับ มันเหมือนกับบล็อกบล็อกแรกที่เขาว่านะครับอย่าลืมนะหลังมันใช้ได้เขาก็ใช้นะครับ อันนี้รอยยุบรอยย่นตามธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นของดีไปเลยนะครับนี่รอยนี้ อ่า จุดนี้ระเบิดออกมาให้เห็นพอสมควร ดูจำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้แต่ก่อนไม่มีนะครับ คราวนี้เขามีออกมาดันออกมาแบบนี้นะครับ ดูว่าในอนาคตน่าจะออกมาเต็มแน่ๆครับ แต่ไม่มีตัวแมงนะไม่มีตัวแมงข้างในครับไม่งั้นเสร็จตั้งนานแล้ว นี่ครับ ก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นประการใดเจอที่ไหนทักมาหน่อยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ ค่อยได้เอามาให้ดูแล้วก็พยายามตามอยู่นะครับที่เขาจะมีหน้าตา ผิวพรรณวรรณะใกล้เคียงกันประมาณนี้สำหรับพิมพ์นี้เนี่ยแต่ก็ยังยัง ยังไม่เจอเชื่อว่าน่าจะมีสักวันที่ต้องเจอนะ ใช้โอกาสพื้นที่ตรงนี้เป็น ประกาศออกไปนะครับใครที่เจอนะนี่พิมพ์ทรงแบบนี้แหละเอาเอามาแชร์กันนะครับ เป็นอื่นไม่ได้ครับของแท้แน่นอนนะครับอันนี้นะ ครับดูเนื้อหามวลสารสุดเข้มขลังอลังการมากนะครับ นี่เลยนะครับขุนแผนผงพรายกุมารครับแม่ครูอาจารย์ทางบ้านค่ายเขาตีเป็นหนึ่งห้าแหละนะครับแต่ว่ากำลังหา เพื่อนๆกลุ่มเขาอยู่นะครับนี่ครับ ถ้าตามประวัติแรกเริ่มเดิมทีมันก็ไล่มากดพิมพ์เหล่านี้ตั้งแต่ปีหนึ่งสองแหละเรื่อยมานะครับ มันก็สัมพันธ์กับยุคพลอยนะครับศูนย์แปดลงไปมาถึงหนึ่งศูนย์เนี่ยเริ่มมาแล้วครับ นะแต่หลังหลังอักขระเลขยันต์มันก็มาตามนี้ครับมันเริ่มแล้วหนึ่งสองพันร้อยแปดหนึ่งสองนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนี่เริ่มมาแล้วครับ หลังจากที่ไม่มียันนะ มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ กลิ่นผมยังจำได้อยู่นะครับก่อนที่จะนำไปเลี่ยมนานมาแล้วผมยังจำกลิ่นมันคุ้นๆกลิ่นอยู่นะครับผม ยังอยู่จำอยู่ในความรู้สึกอยู่ เอาละเอาละเอาละสักหน่อยทักทายอากาศร้อนมากๆนะครับชมพระสวยๆ บารมี ขุนแผนผงพรายกุมารนะส่งไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนเอาแคปใครจะแคปก็แคปหน้าจอ เนาะแคปหน้าจอเอาไว้ดูเอาไว้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอลงอันนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาไป ทำมาหากินผมก็แย่เลยนะ <laughs> เออนะเอา ครับ ลงอันนี้สักหน่อยลงอันนี้สักหน่อยครับ โอเคครับเอาไว้เอาเอาไว้ดูครับไปดูเผื่อเผื่อเจอเจอครับที่ไหนครับ โอเคครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับผม ก็เดี๋ยวมาตัวนี้ครับ ก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ YouTube นี่แหละขอบพระคุณทาง YouTube นะครับ ผมตามผมตามศึกษาแล้วก็ต้องดูมันจะไปยังไงพิมพ์ตัวนี้มันฟันธงอะไรให้ชัดเจนขึ้นเนาะแต่ก็ตีเป็นหนึ่งห้านะครับผมหายากสวยมีคนตามจีบตั้งแต่นานหลายปีมาแล้วนะครับหลายตังค์ด้วยตรงเนี้ย บอกตรงๆว่าหกหลักแน่นอนนะอันนี้นะ ครับ โอเคนะเอาละเอาละเดี๋ยวพบกันใหม่เย็นๆครับคุยกันเรื่องเหรียญกันต่อ สำหรับวันนี้นะช่วงเช้าภาคเช้าภาคเช้านะครับอากาศร้อนๆก็ใจเย็นๆร่มๆกันเด้อบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สะออนอุดร TV ครับบุญรักษาเฮงๆรวยๆครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม